สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แต่ว่าตอนที่ต้มบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามันสับสนแฮง เมื่อยพร้อม โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ตอนนี้กำลังสิเอาลงหม้ออยู่ โอ้ย น้ำข้าวปุ้นก็มี ทั้งตีนไก่ ทั้งลูกชิ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกะใบบักขูดกับหัวข่า แล้วก็หัวกระเทียม อันนี้คั่วแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เอาลงมาใส่ แดงขนาดเลย น้ำไก่ น้ำไก่ แล้วก็กะทิ เอาไก่เฮ็ด น้ำปลามันคาว บ่มักกินปานใดน้ำปลา มักกินแต่น้ำไก่ น้ำปลามันจะคาวๆ ปลา อันนี้มันยังบ่ทันขึ้นเป็นน้ำสีแดงๆ แล้วก็เอาลงไปใส่ อันนี้น้ำกะทิ โอ้ เป็นตาแซ่บเลย มาเนี่ย พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ตีนไก่นำ ลูกชิ้นก็บักหลายเลย พูนนองเลย เป็นตาแซ่บ ขุ่นคักขนาดนั้นกว่า ไป เฮาไปกินกันเลยบัดนี้ น้ำแดงยังครึ่งอยู่เลย เป็นตาเผ็ด มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้นเด้อ กับบักพริกนำ กับกะปิ กินกับข้าวเหนียว ผักกระเฉดนะ กินข้าวกับข้าวปุ้น เอาบ่
อืม อ๋อ จังคอมแข็ง
ขอห้ากันหนึ่ง กินข้าวกับข้าวปุ้นอ่ะ แซ่บ ใครบ่เชื่อลองมึงเด้อแซ่บอีหลี กับอันนี้ กับกะปิ กับบักพริกน้ำ
เสียงดัง พัดลมโม่
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เด้อมาเด้อมากินกันเด้อ เฮ็ดเองแซ่บเอง ใบบักกูดก็กินแล้วมันจังแซ่บ มันเป็นสมุนไพร ใบบักกูดกับหัวข่าเป็นสมุนไพร คันสิเว้าว่ากินว่า งามกว่าคนกินมันบ่งาม
มาละฝนตกละ
กินข้าวอยู่ในบ้าน ข้างนอกฝนตก กินข้าว ฟังเสียงฝน อยู่กรุงเทพก็มีฝนคือกับประเทศลาวเฮา <laughs> นึกว่าจะมีแต่ประเทศลาว มันอยู่ประเทศใดก็มีเสียงฝนคือกัน แล้วก็มีเสียงเขียดแจ๊บแจ๊บ ว่าสิมีแต่บ้านเฮา กินข้าวฟังเสียงฝนกับ เขียดฮ้องอ้าอ้าอ้า อยู่นี่มีฮอด เสียงไก่ กรุงเทพมีฮอดเสียงไก่ นึกว่าสิมีแต่ประเทศลาว ผักอันนี้นะกินกับข้าวปุ้นแซ่บจ้ะ ผักเกษตรนะ ประเทศลาวก็เว้าผักเกษตรน้ำคือกัน ผักอันนี้กินกับตำหุ่งก็แซ่บกินกับหยังก็แซ่บ แซ่บเบิด กินกับหมกหุ่งก็แซ่บ บักพริก จิ้มกะปิ